สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ไป สรุปเพื่อเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นข้อมูล ในการตามต่อลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้องครับสู่กันต่อเช่นเคยครับผม28 กุมภาพันธ์67ครับ ครับมี หลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะ พี่ประกายก็เต็มๆเลยครับผมงวดว่างหันครับพี่น้อง 96 ตรงๆครับผมเลขออก 59685 ครับผม ครับก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะเลขเด่นครับเป็นที่น่าเสียดายเลยครับผม 4 ไม่มาครับผมมา 9 ครับ เลขเด่นของพี่ประกายมี 4 กับ9ครับผมครับหลายสำนักก็มี 4 กับ9อยู่ครับผมแต่ว่า โดดเด่นสุดก็คือ 4 เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะ4ไม่มาครับผม เอาในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องเป็นข้อมูลตามต่อครับสรุปหลังหวยออกลาวพัฒนาครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุดสรุป เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ครับไปรับชมรับฟังชุดสรุป เป็นข้อมูล ตามต่องวดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 67 กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับสำนักแรกครับผม ครับเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมเด่นบนล่างงวดวันที่ 26 ที่ผ่านมาเพิ่นให้901 เข้าที่ 9 เด้อครับผมครับ เข้าที่ 9 เลขออก 96 คลิปนี้ก็รู้สึกว่าจะ นำเสนอไปพร้อมกับเลข เจ๊ปูเมืองอุบลครับพี่น้องเนาะเลขเจ๊ปูเมืองอุบล ครับคลิปนี้ก็ได้ว่างไว้จังซี่แหละครับพี่น้อง ลงพร้อมกันกับบอกกับพี่น้องอยู่ครับผมบอกในคลิปอยู่ว่า เลขเพิ่นจะเป็นเลขจับคู่กันครับ เจ๊ปูงวดว่างหันกับเขาที่5กับ6เด้อครับผมครับ5กับ6ชุดนี้ถ้าจับคู่กันก็จะได้96ครับพี่น้องเนาะครับผม96นี่แหละครับผมเดี๋ยว มาตามกันต่อสู่กันต่อครับผมลาวพัฒนา ครับสองสำนักควบคู่กันไปเด้อครับผม ครับ เจ๊ปูและเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม ถ้าเลขของเพิ่นมา ทั้งสองคนประกบกันเลยครับพี่น้องครับผม สำนักต่อมาครับผม พี่ประกายงวดนี้เข้าเต็มๆแต่ว่าเพิ่นไปเน้น4ครับพี่น้องเนาะ เน้นที่หลัก4ครับผม4หางครับผมมี96ตรงๆครับ หลักร้อยเพิ่นบ่มาครับผม ตัวนี้ไปหลัก10ครับ8นี่แหละครับผมลาวพัฒนาพี่ประกายครับ เลขวิ่งเดินดีครับผม4กับ9มา9และจับคู่96ครับ สำนักต่อมาครับผม อาจารย์ผู้ครับกลับมาแล้วครับผมหลังจากที่เขาตะเลขวิ่งครับพี่น้องเนาะวันนี้มาจับคู่เข้าตรงๆ85ครับผม85ครับอาจารย์ผู้ คนภูเขาครับผม งวดนี้มา6ด้วยครับผมชนกันที่6มา6ครับเลขออก96ครับ เลขออก96ครับผม คนภูเขาชนกันที่6เลข เด่น6ครับผม พ่อไพบูลย์ครับผมเช่นกัน เลขเด่นบนล่าง6ครับเข้าที่6เลยก็เลขติดบนล่างเข้าที่5ครับผม ไปบนไปล่างครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์ พ่อเจริญศิลป์ครับผม วิ่งลูดบนล่าง5ครับผม เข้าล่างด้วยครับผมเข้าล่างเลขออก85ครับ พอจับคู่ว่าเขาครับผม พ่อเจริญศิลป์ ส่วนมากจะเป็นเลขวิ่งเขาดีครับพี่น้องเนาะ หลังๆมานี่ครับผม ลาวพัฒนาเซียนกระทุ่มแบนครับ วิ่งบนล่าง409เข้าที่9ด้วยครับผมครับ จับคู่เฉียดไปครับผม59ลาวพัฒนาแม่มะลิฉัตรครับผมแม่มะลิฉัตร เข้าวิ่งลูดครับ ตัว6ครับพี่น้องเนาะตัวร่องเลขต้องมาติด5กับ9ครับผม พี่ฝนครับผมพี่ฝน งวดนี้เลขวิ่ง ไม่มี5กับ6ครับผมติดเก่าอยู่ครับผม วิ่งลูดเข้าที่9ครับผม ครับ แม่นางครับผมเช่นกันครับเข้าตัววิ่ง6ด้วยครับผมเข้าที่6ครับ เลขแม่บ่มีเก้ากับหาครับผม พอแสวงครับผม งวดนี้เพิ่นเข้าเลข เด่น7 8 9เด้อครับผมเข้าที่9กับ8ครับผมแล้วก็มา เลขไหลครับพี่น้องเนาะ เลขไหลเพิ่นตัดหาออกหามาอยู่ครับผม9285จริงๆมีอีกตัวหนึ่งครับผมเลขไหล เดินดีครับเลขไหลเดินดีครับ เลขไหลเดินดีครับพี่น้องเนาะพอแสวงนี่ ระวังให้ดีครับผมเลขไหลกับเจปู ครับ พ่อบางพีครับผมเข้าจุดนี้อีกแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม เลขวิ่งพลุด2งวดแล้วครับผม เข้า10หน่วยบนล่าง6พ่อเสิร์ชนะครับผมบัดนี้พ่อเสิร์ช เข้าเด่น9ครับผมเลขออก เลขออก96แล้วก็เข้ารอง5ครับผม85แล้วก็วิ่งลูด5ครับพี่น้องเนาะ ครับ หน่วยบวกวิน แยกกันไปครับผมครับ เข้าหลักหน่วยก็คือ5ครับพอจับคู่เฉียดไปครับพี่น้อง5 7 9เลขออก596เล่าสตาร์พอหลุดเด้อครับพี่น้องพอกับฝากขอโทษขออภัยพี่น้อง FC อยู่ครับผมครับ เล่าสตาร์กับห้าน้อยนี่อยู่ช่องอูน้ำชัยเด้อครับพี่น้องครับผมแต่ว่าห้าน้อยนี่พอก็ น่าสนใจมากครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือเลขออกนะครับผมเก่ามาเชียร์มาสรุปให้เบิ่งห้าน้อยครับ เฉพาะกิจกับเขาครับผมตัววิ่งรูด5ครับปกติหลุดครับผม มาพิเศษครับผมพิเศษเข้าที่8ครับ VIP เข้ากอดคอกันครับพี่น้อง2กับ0นี่เลขออกครับผม20ครับ จับคู่กับ หลุดไปย่างละแต้มครับพี่น้องเนาะครับผม ตัววิ่งรูดนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ฮานอยพ่อเสิร์ชครับพี่น้องเนาะอูนำชัยเด้อครับผมช่องอูนำชัย ครับ เอาเนี่ยครับพี่น้องมาสรุปพี่น้องให้พี่น้องที่ได้เบิ่งเป็นข้อมูลครับผม เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะสรุปให้พี่น้องที่เป็นข้อมูลตามต่องวดวันที่28เด้อครับผมลาวพัฒนาครับผม สรุปให้พี่น้องที่ให้เบิ่ง ว่าหันออก9685ครับผม9685ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะเส้นใดเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมา นำเสนอสู่พี่น้อง FC ก่อนเลยครับผมเพื่อเป็นข้อมูลครับผมพี่น้อง FC จะได้พิจารณาเบิ่งตัวเด่นตัวชนครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับ ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ28 กุมภาพันธ์67ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีครับผม 28 กุมภาพันธ์ 67 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนา สวัสดีครับ